ปิดท้ายด้วยเรื่องของนักแสดงหนุ่มเดี่ยวสริยนต์วัย 34 ปี ที่เผยนาทีเกิดอุบัติเหตุระหว่างลงแข่งขันงานฟุตบอลช่อง 3 ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่า เหตุการณ์ในวันนั้นเกิดขึ้นเร็วมากจำไม่ได้ว่าได้รับบาดเจ็บตอนไหน โดยขณะที่รับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตู จู่ๆก็รู้สึกเจ็บบริเวณนิ้วก้อยซ้าย แต่ก็ทนเล่นต่อจนจบ โดยให้หน่วยพยาบาลในงานช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้น แต่เมื่อกลับถึงบ้านพบว่านิ้วผิดรูป จับแล้วรู้สึกเจ็บ วันรุ่งขึ้นจึงไปพบแพทย์พร้อมเอ็กซเรย์เพื่อหาสาเหตุ แล้วก็พบว่ากระดูกนิ้วก้อยข้อแรกข้างซ้ายแตก จึงต้องเข้าเฝือกอ่อนที่นิ้วก้อยข้างซ้าย และติดตามอัปเดตอาการทุกอาทิตย์เป็นเวลา 1 เดือนค่ะ
หมอก็ทำการจัด <laughs> ดัดกระดูกเข้าไปแล้วก็ดามเป็นเฝือกเอาไว้ครับเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยครับผมก็เราต้องไปดัดทุกๆสัปดาห์ครับให้กระดูกมันเข้าที่แล้วก็สมานกันให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็ในเรื่องของวิตามิน แล้วก็ที่คุณหมอมียามาให้เพื่อให้กระดูกสมานให้ได้เร็วที่สุดครับผมแต่ว่าเราก็ต้องอยู่นิ่งๆยังแบบขยับเขยื้อนมากไม่ได้ครับ
แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง เพราะอาการบาดเจ็บครั้งนี้นะคะ ไม่ส่งผลกระทบต่องานแม้แต่น้อยค่ะ